สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทอนนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรคู่ชุด2ตัวล่าง นะครับ2ชุดนะครับ สูตรนี้ผมลงให้เป็นงวดแรกนะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับลงให้งวดแรก ก็ฝากสมาชิกนะครับพิจารณา ไปพร้อมๆกันกับผมนะครับผมคิดคำนวณสูตรเพิ่ง คิดได้คิดเสร็จใหม่ๆเลยนะครับก็นำมาลงให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับเป็นสูตรคู่ล่าง2ชุด นะครับตรงๆนะครับพร้อมวิธีทำช่วงท้ายๆแกะเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ส่วนหลัก10ล่างนี้ตัวเดียวฮะหลักหน่วยล่างนี่2ตัวมา1ตัวจับคู่ชุด ได้2คู่ชุดแบบนี้ในแต่ละงวดอันนี้ก็คือผลออก นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทอนนักคำนวณนะครับ ฝากกดไลค์ นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ นะครับฝากกดติดตามนะครับเพื่อที่ผมนะจะได้มีกำลังใจ นะครับได้ทำสูตรดีๆนะครับทำคลิปดีๆ มาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อน คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่ <coughs> สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองนะครับถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัย ว่ากันไปตามสูตร มาเริ่มเข้าเรื่องกันนะสูตรคู่ชุด2ตัว2ตัวล่าง2ชุดเน้นๆงวดแรกสูตรหลัก10ล่างได้9ตัวเดียวหลักหน่วยล่างได้6กับ0จับคู่ชุดได้9 6 9 0 2ชุดพ้นออก90ครับก็10ล่างมาที่เลข9หน่วยล่าง6กับ0ก็มาที่เลข0ก็เข้าที่คู่ชุด90ถูกเป็นงวดที่1นะครับตามสูตรงวดที่2นะครับ สูตรหลัก10ล่างตัวเดียวได้เลข7ฮะหลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวได้5กับ9นะครับจับคู่ชุดได้2คู่ชุดฮะ75กับ79ผลออก79 สูตรนี้นะครับผมเพิ่งลงให้สมาชิกคิดค้นคิดคำนวณให้ สดๆร้อนๆนะครับ ลงให้งวดแรก ถ้าชอบก็ ฝากพิจารณาด้วยนะครับถ้าไม่ชอบก็มองผ่านได้ นะครับถูกเป็นงวดที่2งวดที่3ครับงวดที่3สูตร หลัก10ล่างตัวเดียวได้เลข1หลักหน่วยล่าง2ตัวมา1ตัวได้3กับ7นะครับ ก็ จับคู่ชุดฮะได้2คู่ชุดได้13กับ17พอออก17นะครับก็ หลัก10ล่างฮะมาที่เลข1หน่วยล่างมาที่เลข7 เสียงอาจจะแหบแห้งนะครับในคลิปนี้นะ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เมื่อวานนี้ นะขับรถไป เดินทางไกลนะครับเหนื่อยเลยนะเจ็บเป็นไข้เลยฮะสมาชิก <laughs> นะครับเสียงก็ปวดหัวเสียงก็ไม่ค่อย เต็มร้อยเท่าไหร่ก็ กราบโทษขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝาก สมาชิกเก่า สมาชิกใหม่นะครับก็ ฝากติดตามเด้อสมาชิกเด้ออย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหน สูตรนี้จะเป็นสูตรคู่ล่าง2ชุดนะครับเป็นสูตรใหม่ จับคู่ลงให้งวดแรกนะครับฉะนั้นสมาชิกชอบค่อยจัดนะครับ ถ้าไม่ชอบก็มองผ่านนะครับ งวดที่4นะผมย้อนให้งา5งวดนะงวดที่4สูตรหลัก10ล่างได้เลข6ฮะ หลักหน่วยล่างได้6กับ0จับคู่ฮะได้66กับ60นะครับพอออก60 10ล่างที่เลข6หน่วยล่างที่เลข0ส่วนมากจะมาแถวที่2ฮะ4งวดเลยนะครับ แถวที่2นี่มา4งวดเลย งวดที่4ครับ เอางวดที่5งวดที่ผ่านมานะครับ เอาสมาชิกท่านไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามา ดูคลิปนี้นะครับแจ้งเตือนไว้ก่อนว่า สูตรนี้ นะครับสูตรนี้ผมลงให้ เป็นงวดแรกนะครับ สูตรนี้ผมลงให้เป็นงวดแรก <coughs> โอ้ยโทษทีสมาชิกนะ ปวดหัว สูตรนี้เป็นสูตรลงให้เป็นงวดแรกนะครับก็คือสูตรใหม่นั่นเองนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา สูตรหลัก10ล่างนะครับ ได้เลข4หลักหน่วยล่างได้2กับ6นะจับคู่ ได้2คู่ชุดฮะได้42กับ46พนอก42ลงให้เป็นงวดแรก ครับ ก็ออก42ฮะงวดที่ผ่านมา งวดที่จะถึงนี้นะครับสมาชิกนะ ไปดู สูตรได้เลขตัวไหนเป็นสูตรใหม่ลงให้งวดแรกคู่ชุด2ตัวล่าง2ชุด นะครับ นี่ครับวิธีคิด วิธีทำ สูตรที่1นะครับ10ล่าง สูตรที่2หน่วย ล่าง มาเริ่มคำนวณกันนะสมาชิกนะ10ล่างนะครับวิธีทำ นำหลักหมื่น1ครั้ง บวกหลักร้อยบน1ครั้ง บวกหลักหน่วยบน1ครั้ง บวกหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่2อีก3ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้ง บวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก2คงที่นะสมาชิกนะ มาบวกกันดูฮะ3บวก5ลงท้ายด้วยเลข8 8บวก3ลงท้ายด้วยเลข1 1บวก6นะครับลงท้ายเลข7นะ7บวก6ลงท้ายเลข3 3บวก6ลงท้ายเลข9 9บวก4ลงท้ายเลข3 3บวก2ลงท้ายเลข5 5บวก2คงที่นะครับลงท้ายด้วยเลข7ฮะ สูตรหลัก10ล่างได้เลข7ท่านสมาชิกนะใครชอบเลข7ก็พิจารณาใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ มาดูหลักหน่วยล่างกันต่อนะครับแบบ2ตัวนะครับหน่วยล่างแบบ2ตัว วิธีทำนำหลักหมื่น1ครั้ง บวก หน่วยบน1ครั้ง ครับแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง บวกหลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง บวกหลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1อีก1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข2คงที่นะครับ หน่วยล่าง2ตัวนะครับ เอาบวกกันดู3บวก9ลงท้ายเลข2 2บวก1ลงท้ายเลข3 3บวก9 ลงท้ายเลข2 2บวก4ลงท้ายเลข6 6บวก2คงที่นะครับ6บวก2คงที่ลงท้ายเลข8ฮะ8บวกเพิ่มไป4แต้มครับก็ได้เลข2 <coughs> โอ้ โทษทีเด้อสมาชิกไม่เต็มร้อยเสียง ครับทั้งปวดหัว นะครับ เหนื่อยฮะ ไป พาลูกไปขับรถพาลูกไปเที่ยวไอ้ถ้ำภูผายนเมื่อวานเนี่ยกลับมาเป็นไข้เลยนะสมาชิก <laughs> ครับหลัก10ล่างนะครับ7ตัวเดียว หน่วยล่าง8กับ2ครับ จับคู่ฮะ78 72ชอบชุดไหนจัดชุดนั้นไม่ชอบมองผ่านนะครับลงให้งวดแรกประจำวันที่ 16/6/67 รอลุ้นกันฮะเฮงเฮงปังปัง ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ 2.78 72นะครับล่างนะครับ ตรงนะครับ ขอบคุณครับ